สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผมฮานอยชุด2ตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่1กันยายนนะครับผม2564ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะครับผมโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลให้นะครับผมของวันที่ 31 นะครับผมแอดมินให้ไปที่ 7 นะครับผม7 กับ 2 นะครับผมก็เข้า 26 ตัวกลับนะครับผมในรอบ VIP นะครับผม สำหรับใครวิ่งรูด 2 ก็น่าจะโอเคเลยนะครับผม2มา 2 3 2 0 ก็มาเลยนะครับผมแอดมินเจาะข้ามกระโดดไปนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะครับผม สำหรับ 7 แอดมินก็เจาะข้ามไปอีกเหมือนเดิมนะครับผมเป็น 47 นะครับผม 47 ถ้าแอดมินเจาะก็จะเป็น 74 นะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับเจาะไม่เข้าครับผมเข้า 26 นะครับผมก็เข้ามา 26 ในรอบ VIP นะครับผม วันนี้ตามต่อเลยนะครับผม แอดมินให้ไปที่ 2 เหมือนเดิมนะครับผม2กับ5นะครับผม5เป็นตัวดับเมื่อวานน่าจะมาได้แล้วนะครับผม2ก็จะเป็น 2 3นะครับผม2 4 2 5และก็28นะครับผม สำหรับ5นะครับผม50 51 53และก็57นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินให้ไปที่55 77 88และก็99นะครับผม99กันไว้นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินให้ไปที่150นะครับผม425นะครับผมแล้วก็224นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม หาแนวทางสวยๆมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ